สวัสดีค่ะนะคะทุกท่านนะคะอยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะนะคะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุสพสร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะเราจะพบกันเป็นประจำนะคะทุกสัปดาห์ค่ะและวันนี้นะคะช่วงเทศกาลปีใหม่เรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจพร้อมกับความห่วงใยมาฝากทุกท่านในการเดินทางขับขี่ในการเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยซึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยตลอดทั้งรายการค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางค่ะและในวันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟัง ตลอดจนท่านประกอบการสถานีวิทยุในเครือข่ายของ สมาคมสื่อช่อสะอาดทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะผอ.คะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่าวันนี้เองนะคะทางรายการของเราวันนี้มีการลงพื้นที่นะคะโดยตัวดิฉันเองนะคะได้มีโอกาสลงพื้นที่ต่างจังหวัดดูการปฏิบัติงานนะคะมาเฝ้าระวังในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยในต่างจังหวัดซึ่งจะมีการพูดคุยกันในรายการด้วยค่ะวันนี้ค่ะผอ.
ครับก็เห็นบอกว่าคุณอนุมาอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ การเดินทางในต่างจังหวัดยังมีอยู่ไหมครับผมเห็น 2-3 วันมานี้รถออกจากกรุงเทพค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะยังมีอยู่ทยอยอยู่ค่ะเพราะว่าตอนที่เดินทางมานะคะจากทางที่นนท์นะคะจากนนท์มาเดินทางมาที่แถวโซนทางภาคเหนือนะคะก็
ครับ
ตลอดเส้นทางค่ะเส้นทางสายเอเชียขึ้นภาคเหนือนี่ก็ถนนโล่งค่ะ นะคะรถใช้ความเร็วกันเรียกว่า สูงเลยนะคะสูงเลยเพราะเนื่องจากว่าถนนโล่ง คนก็เลยแบบ เรียกว่าเหยียบกันเต็มที่เลยค่ะโดยเฉพาะสายเอเชีย
ครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่ตรงกับการที่ทางกระทรวงคมนาคมแล้วก็ทาง ศูนย์ในการความปลอดภัยถนนได้มีการรายงานติดต่อกันทั้ง2วันนะครับว่า เทศกาลปีใหม่ปีนี้นะฮะ จำนวนการเดินทางลดลงจะเห็นได้ชัดจากบนถนนเนี่ย
ค่ะ
รถราค่อนข้างจะไม่แน่นหนาเท่าไหร่นะไม่ประสบปัญหาเรื่องรถติดเหมือนกับทุกปีติดบ้างเป็นบางจุดนะฮะ แต่ว่าเช่นเดียวกันที่คุณอรุมาพูดถึงว่าในแต่ละพื้นที่เรามาจะเจอปัญหาเรื่องการขับรถเร็ว นะก็สอดคล้องกับข้อมูลทั้ง2วันนะคุณอนุมาครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวเลขการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้ความเร็วสูงเนี่ย โชว์ให้เห็นทั้ง2วันเลยว่า ค่อนข้างเยอะนะ อย่างวันแรกเนี่ยก็ยังพอไหวนะเพราะว่าวันแรกก็เพิ่งเริ่มเนี่ยการเก็บตัวเลขการเดินทางก็ไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่แต่เมื่อคืนเนี่ยนะเมื่อคืนที่ซึ่งมารายงานเช้าวันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่า ทุกรายการก็เพิ่มหมดเลยนะ
เห็นจากข้อมูลนะคะท่านผอ.คะเห็นบอกว่าการเฝ้าระวังช่วง7วันเนี่ยเห็นบอกวันแรกในการเก็บข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบอกว่ามีถึง43รายเลย
ครับ ใช่ครับก็43รายนั่นก็ถือว่าน้อยนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พอ43รายนั้นเมื่อเทียบปีที่แล้วกับปีที่แล้วในวันเดียวกันก็49ราย นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันถัดมาก็คือเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ ที่เอามารายงานเช้าวันนี้นะครับ เป็น74รายแล้วของวันที่
มี 74รายค่ะอันนี้สถิตินี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอะคะ
2 นะ เพิ่มขึ้นครับปีที่แล้ว
เพิ่มขึ้น
วันที่2ของการรณรงค์ปีที่แล้วมัน72เนี่ย ปีนี้ขึ้นมา74ก็เพิ่มขึ้นแต่ประเด็นที่สำคัญนะคุณอนุมาครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อวันแรกเนี่ยผมนั่งประชุมอยู่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ย ก็เพราะว่า เราเพิ่งเริ่มเห็นปรากฏการณ์ของการเดินทางที่เปลี่ยนจากการเดินทีเนี่ยใช้รถสาธารณะเนี่ยหันมาใช้รถส่วนตัวมากขึ้น
ใช่ค่ะบางคนนี่ต้องจองล่วงหน้านะคะไปรถทัวร์หรือว่ารถตู้รวมถึงเครื่องบินก็ต้องมีการวางแผนจองตั๋วล่วงหน้าบางทีเป็นเดือนเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะมีบางคนก็ ยกเขาเรียกว่าจองรถสาธารณะไว้แล้วแหละแต่ว่าพอถึงเดินทางจริงยกเลิก
ค่ะ
เรามาขับรถไปเองนะ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือในวันแรกเนี่ยเราพบการขับรถโดยใช้มอเตอร์ไซค์นะคุณอนุมา
อืม
ใช้มอเตอร์ไซค์วิ่งทางไกลมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เดินทางมานะคะก็พบเห็นเหมือนกันค่ะว่ามีมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่จะเป็นคันใหญ่ค่ะผอเป็นบิ๊กไบค์คันใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะคะจะขับเป็นแถวท่องเที่ยวด้วยแล้วก็กลับบ้านต่างจังหวัดด้วย
ครับ
มีให้เห็นเป็นรายทางเลยอะค่ะ
ครับก็ในวันแรกเนี่ยเราได้รับรายงานมาว่าเกิดอุบัติเหตุที่ก่อให้เกิดความสูญเสียถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ย แล้วก็จังหวัดอุดรแล้วก็จังหวัดน่าน ซึ่งทั้ง3จังหวัดเนี่ยปรากฏว่า พอเราไปลงลึกในรายละเอียดเนี่ยกลายเป็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย เดินทางไปจากต่างจังหวัดนะ อย่างจังหวัดพิษณุโลกที่พรหมพิรามที่เกิดเคสเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเราเช็คไปเช็คมา เป็นมอเตอร์ไซค์นะขับจากสมุทรสาครเลย
โอ้โหพื้นที่เสี่ยงเลยนะคะ
แล้วก็จะไปแพร่อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ปรากฏว่า ระหว่างทางก็ไปเกิดอุบัติเหตุซะก่อนแถวแถวพรหมพิราม
อืม
นี่ก็แปลว่าไงแปลว่าการเปลี่ยนโหมดการเดินทางแบบนี้มีความเสี่ยงสูง
อืม ค่ะไม่เหมือนกับว่าช่วงนี้จากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นบางคนก็กลัวว่าเอ้ยถ้าไปรถสาธารณะเนี่ยไปรถต่างๆมีการแออัด
ครับ
มีการแบบว่าเขาเรียกว่าร่วมกันตรงนี้มันหลายคนไม่รู้ใครมาจากไหนก็เลยบางคนก็เลยหันหรือว่าเปลี่ยนมาใช้รถส่วนตัวเยอะขึ้นทำให้เหมือนกับว่าเขาเรียกว่ารถในการเดินทางก็จะใช้มากขึ้นด้วยอะค่ะ
ครับ คือการเปลี่ยนมาใช้รถส่วนตัวเนี่ยก็ไม่แปลกนะฮะแต่ที่สำคัญคือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอารถเล็กเนี่ยโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์วิ่งระยะไกลๆนะและบางรายเนี่ยอย่างรายที่ผมพูดถึงตะกี้เนี่ยยังป้ายแดงอยู่เลย แปลว่าซื้อมาใหม่ๆนะจะใช้คล่องหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ค่ะ เอออาจจะไม่ชำนาญนะคะเพราะว่าเป็นคันใหญ่ด้วย
แล้วแถมยัง นอกจากคันใหม่แล้วใช้ไม่คล่องหรือเปล่าเนี่ยยังต้องเดินทางไกลอีกนะฮะ
ค่ะ การพักผ่อนนี้ต้องสำคัญนะคะ
ใช่ คือการเอามอเตอร์ไซค์เดินทางไกลๆเนี่ยมันไม่ใช่ จะทำได้ง่ายๆสำหรับคนทั่วไปนะ
ค่ะ
ต้องคนที่มีประสบการณ์มายาวนานและคนที่มีทักษะในการขับขี่มากพอสมควรนะฮะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะฮะและสามารถที่เดินทางใช้มอเตอร์ไซค์เดินทางไกลๆเห็นพี่ๆเพื่อนๆที่เขาใช้บิ๊กแม็กเขาขับกัน จากภาคกลางไปภาคเหนือไปภาคอีสานเนี่ยอย่าไปคิดว่าเรามีมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอยู่ที่บ้านแล้วก็บอกว่าจะไปอย่างนั้นนะ
อืมไม่ได้เลยค่ะค่ะ
ก็ไม่ง่ายนะก็ไม่ง่าย อันตราย
ค่ะ
แล้วก็ไปเกิดเสียหลักไปล้มกลางทุ่งกลางทางเนี่ย ก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นมาอีกเพราะถูกรถ กระบะหรือรถในพื้นที่เขาเฉี่ยวชนจนกระทั่งเสียชีวิตทั้งสองรายเลยที่ผมพูดถึงตะกี้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่ อุดรก็เช่นกันอันนั้นก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะฮะ ผมก็เช็คดูเหมือนกันว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรนะปรากฏว่า เป็นรถที่ออกจากป้ายทะเบียนเป็นชลบุรี แล้วจะไปกาฬสินธุ์นะแต่ก็ไปเสียชีวิตที่อุดรซะก่อน
โอ้ ค่ะ
นะ อันนี้ก็เห็นชัดเลยว่าที่คุณอรุมาพูดถึงว่าบนถนนตอนนี้มีคนเอามอเตอร์ไซค์มาวิ่งทางไกลมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นห่วงแล้วต้องฝากไปยังท่านผู้ฟังนะครับที่ วันนี้ ท่านมีญาติมีลูกมีหลานที่กำลังเดินทางกลับ หรือว่าเดินทางกลับไปถึงบ้านแล้ว โดยอาศัยเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ย อันนี้ก็ต้องพูดคุยกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขาไปเนี่ยถ้าเกิดเขาไปถึงปลอดภัยนี่ก็เป็นที่น่ายินดีแล้วยิ่งขากลับเนี่ยไปเที่ยวกันหลายวันแล้ว เดินทางไปโน่นไปนี่มาหลายวันหรืออาจจะเฉลิมฉลองไปแล้วขากลับยิ่งอันตรายขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
ค่ะ เนื่องจากว่าการเฉลิมฉลองกันเรียกว่าสะสมมาหลายวันความเหนื่อยล้าความอ่อนเพลียเนี่ยสะสมสูงมากเมื่อมาขับขี่นะคะผอ.
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันตรายในการวูบหลับในนี่มีสูงเลยค่ะ
ครับเรายิ่งเจ้าของพื้นที่นะฮะ บางครั้งก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่นะครับขับรถไปออกไปวันนี้เนี่ยท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าเอ๊ะจะออกไปซื้อของปากซอยสักหน่อยนะฮะต้องไม่ลืมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้มีรถต่างถิ่นเยอะเลยนะที่จะมาผ่านบ้านของท่านผ่านพื้นที่ของท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่มาเนี่ยก็ยังมีปัญหาตั้งแต่ไม่ชำนาญเส้นทางเป็นรถวิ่งเร็วนะ
ค่ะ
คนจากไหนมาก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่เคยชินเส้นทาง
ค่ะเพราะว่าค่ะ
นะ
ค่ะเหมือนกับที่มาสำรวจในวันที่เราเรียกว่าเราพูดคุยกันนะคะวันที่เราพูดคุยละเอียดวันนี้นะคะก็มาอยู่ที่เนินมะปรางที่พิษณุโลกค่ะผอ.
ครับ ครับเป็นไงบ้างเล่าให้สู่กันฟังบ้าง
นะคะ ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนินมะปรางเรียกได้ว่าขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลกเลย
ครับ
นะคะใครที่อาจเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกเองนะคะหรือว่าภาคเหนือหรือว่าอื่นๆจังหวัดใกล้เคียงถ้าเหมือนกับว่าถ้าเกิดถึงพิษณุโลกแหล่งท่องเที่ยวอันดับเรียกว่าต้นๆต้องมาที่บ้านมุงเนินมะปรางนะคะก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาตินะคะเป็นสวนดอกไม้แล้วก็ต่างๆรวมถึงโฮมสเตย์ค่ะผอ.โฮมสเตย์ตรงที่นี่ก็เรียกว่าได้รับความนิยมมากแล้วก็เกิดขึ้นหลายจุดของบ้านมุงเลยถึงที่ผอ.พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือคนต่างถิ่นมาพักมาเที่ยวอันนี้สำคัญเลยค่ะเมื่อกี้จากการสอบถามข้อมูลนะคะส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนพิษณุโลกจะไม่ใช่คนเนินมะปรางเป็นคนจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็คนที่มาจากภาคกลางเลยค่ะเหมือนกับว่ามาตามดูข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยดูข้อมูลจาก
อืม
search ข้อมูลมาแล้วก็เห็นว่าวิวสวยหรือว่าบรรยากาศดีก็จะมาเที่ยวแล้วที่สำคัญคือที่นี่ค่ะถ้าใครไม่ชำนาญทางนี่ต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่าบางเส้นทางของผอ.มันจะเป็นดินลูกรัง
อืม
นะคะเป็นดินลูกรังเลยค่ะแล้วมีทางโค้งแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นหลุมเป็นบ่อถ้าใครไม่ชำนาญทางเนี่ยอาจเกิดอันตรายได้อย่างที่ผอ.บอกเมื่อสักครู่ด้วยความห่วงใยว่ามาพักโฮมสเตย์มีการดื่มเฉลิมฉลองแล้ว เขาเรียกว่า กับแก้มหมดอะไรหมดอะไรต่างๆออกไปซื้อนี่อันตรายกลางคืนเพราะเนื่องจากว่าที่นี่ไม่ได้มีไฟฟ้าตลอดเส้นทาง ตรงนี้อันตรายมากเลยค่ะผอ.
ครับ
ก็อยากให้ผอ.ฝากย้ำเตือนตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ครับก็อันนี้ก็เช่นกันครับท่านผู้ฟังครับ ท่านที่มีลูกมีหลานแล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็อยากเฉลิมฉลองแล้วก็ต้องไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่กันใกล้ๆบ้านเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่น่าห่วงใยนะตัวเลขแต่ละหลายปีเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นปัญหานี้ตลอด
ค่ะ
อย่างเช้าวันนี้นะครับคือผมมีโอกาสได้ไปประชุมเป็นวันที่2แล้วคุณอนุครับก็ตัวเลขทั้งประเทศ
ค่ะ
ตอนนี้รวมของเช้าวันนี้นะเสียชีวิตไป74รายคือนับ24ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แต่ตัวเลขรวมเนี่ย สะสม2วันนะตอนนี้จำนวนครั้ง 1,000 ครั้งพอดีเลย นี่2วันนี้เกิดอุบัติเหตุทั้ง 2,000 ครั้งนะต้อง 1,000 ครั้งนะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะ ถึง27ครั้งนะครับ แล้วก็พูดถึง จังหวัดที่มีการสะสมก็อย่างเชียงใหม่เนี่ยรองลงมาก็มหาสารคามอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดว่าจังหวัดใหญ่ๆนี่ก็จะประสบปัญหากับการเดินทางของผู้คน ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวและไปเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่นะครับ
ค่ะจากที่ผอ.บอกว่ามีการประชุม2วันที่ผ่านมาทางประธานหรือว่าผู้ที่เรียกว่ามีอำนาจสั่งการตรงนี้ได้มีข้อห่วงใยฝากถึงท้องถิ่นยังไงบ้างให้เฝ้าระวังในวันต่อๆไปอะค่ะหลังจากที่เรามีข้อมูลตายมาแล้ว2วัน100กว่าแล้วก็มีสาเหตุต่างๆมากมายแล้วเขามีการเน้นย้ำไหมคะว่ามาตรการอะไรที่มันจะเป็นบังคับเข้มถึงพื้นที่อะค่ะ
คือปีนี้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็เริ่ม รับทราบแล้วก็เริ่มมีการพูดถึงว่า ปีนี้มันแตกต่างจากหลายๆปีนะ
ค่ะ
เทศกาลปีใหม่ปีนี้เนี่ยมันมีการทยอยเดินทางกลับก่อนหน้านี้ไปจำนวนหนึ่งละ เพราะว่าโควิดเนี่ย มันทำให้การปิดหน่วยงานบางบริษัทเขาก็ปิดก่อน นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาตรการต่างๆก็ กระชับเข้ามาทำให้คนจำนวนหนึ่งรีบเดินทางกลับไปก่อนหน้านี้ เพราะนั้นในช่วงเทศกาลก็การเดินทางก็น้อยลง นะพอเดินทางน้อยลงเนี่ย ก็แปลว่าถนนมันก็โล่ง วันนี้ผู้ใหญ่ก็เริ่ม กังวลใจละพอถนนโล่งปุ๊บเนี่ยการขับเร็วเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเห็นชัดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ใหญ่เป็นห่วงตอนนี้คือเรื่องการขับรถบนพื้นถนนที่มีความโล่งของถนน
ค่ะ
และยิ่งขับเร็วเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลขอุบัติเหตุจึงไม่ลดไง วันนี้ก็มีสื่อมวลชนส่วนกลางก็ถามว่าเอ๊ะ เรามีมาตรการเข้มในการเฝ้าระวังเรื่องโควิดด้วยอุบัติเหตุถนนด้วยแต่ทำไมตัวเลขอุบัติเหตุไม่ลดนะ
ใช่ค่ะเพราะเอ๊ะมันน่าจะลดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อย่างวันที่2เนี่ย
ค่ะ
เกิดถึง586ครั้งเพิ่มขึ้น77ครั้ง ผู้เสียชีวิตอ่ะ74รายเพิ่มจากปีที่แล้ว72ราย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่บาดเจ็บเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย520คน แต่ปีนี้576คนแปลว่าทั้งจำนวนครั้งจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้นหมดเลยในวันที่2การรณรงค์
อืมค่ะ
นั้นก็มีคำถามจากสื่อว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ
อุบัติเหตุทางถนนไม่ลดลงเลยขณะที่เราเข้มคนเข้มงวดแล้วคนก็เผชิญกับโควิดแล้วคนจำนวนหนึ่งก็ไม่เดินทางทำไมเกิดอุบัติเหตุ ปรากฏก็มีการ ค้นหาความจริงก็ได้คำตอบครับก็เลยเป็นที่มาของความห่วงใยของผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองว่า ก็มีข้อมูลหนึ่งที่อยากจะเรียนกับท่านผู้ฟังนะครับ จำนวนครั้งและความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย วันนี้มันแปรผันตาม ความโล่งของถนนและการขับรถเร็ว นะ คือยิ่งถนนโล่งเท่าไหร่ก็ตายมากเท่านั้น ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็เกิดอุบัติเหตุมากเท่านั้น นะฮะ และขณะเดินทางเนี่ยถ้าการเดินทางลดลงถนนโล่งขับเร็ว จำนวนอุบัติเหตุก็เกิดเพิ่มขึ้นนะ จำนวนครั้งทั้งบาดเจ็บและตายก็เพิ่มขึ้นและความรุนแรงซึ่งหมายถึงว่าในหนึ่งครั้งเกิดอุบัติเหตุและถึงขั้นเสียชีวิตก็มากขึ้นเช่นกัน
ค่ะ
ยิ่ง วันนี้วันสุดท้ายของปีนะ ถ้ามีการดื่มขับรถเร็ว หรือเดินทางมาไกลหรือคนที่มีรถไม่พร้อมวันนี้คือว่าเสี่ยงตายเลย
อืมค่ะ
อันนี้น่าเป็นห่วงซึ่งผู้ใหญ่ในที่ประชุมก็บอกว่าขอช่วยกันประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่า
ค่ะ อืม
เนี่ยใครที่เดินทางมาไกลนะยิ่งใช้มอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำเนี่ยอย่าขับเร็วนะ แล้วก็ยิ่งฉลองเนี่ยก็อย่าดื่มแล้วออกมาซิ่งมาวิ่งกันในตามชุมชนหมู่บ้านนี่น่ากลัวเพราะตอนนี้
ค่ะ
ตรึงกำลังกันสองฝ่ายนะระหว่างคนที่ดูแลพื้นที่อยู่เนี่ยเขากำลัง เฝ้าระวังเรื่องโควิดด้วยคนต่างถิ่นด้วยนะสอบถามนะอุณหภูมิก็จะวัดนะความเร็วก็จะวัดเนี่ย ยิ่งคนเมาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ก็ยิ่งยากในการทำงานของเจ้าหน้าที่อันนี้ต้องขอรบกวนทุกๆครอบครัวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผู้ใหญ่บอกว่า วันนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากฉลองกันจริงๆตามประสาของเทศกาลนะฮะ แนะนำให้ฉลองอยู่กับบ้าน แล้วก็ฉลองให้พองามพอไม่ต้องฉลองใหญ่โตมโหฬารนะ ไม่ต้องไปเชิญใครมา จะอยู่กัน 2-3 คนในครอบครัวก็ฉลองได้แต่ว่าอย่าไปชวนคนมาเยอะเพราะว่ายิ่งชวนคนมาเยอะเราไม่รู้ว่าเข้ามาจากไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ปกตินะคะแต่คนที่เป็นญาติอะไรต่างๆหลายพื้นที่ค่ะที่เหมือนกับว่าโทรไปหาญาติในพื้นที่แล้วบางคนก็บอกว่าเอ้ยยังไม่ต้องมาหรอกเอาไว้ให้ปกติก่อนสถานการณ์มันดีก่อนคลี่คลายก่อนแล้วถึงจะกลับมาก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ก็ที่สำคัญตอนนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเพิ่มไปสำหรับท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
การจะก้าวข้ามสู่ปีใหม่ปีนี้เนี่ยเราจะ ทำเหมือนทุกปีเนี่ยไม่ได้นะเพราะความเสี่ยงมันมารอบทิศเลย ความเสี่ยงที่เกิดจากการเดินทางเนี่ยโอเคเราทราบกันอยู่แล้วว่าถ้ายิ่งขับรถสู่ถนนช่วงนี้รถเยอะ รถหนาแน่นหรือว่าคนเดินทางมาจากต่างถิ่นเราก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วนะ อันนี้เราก็ต้องปรับชีวิตเรานะให้ระมัดระวังเพิ่ม ผมเคยเตือนในหลายปีที่ผ่านมานะโดยเฉพาะพี่น้องในเขตชนบทหรือต่างจังหวัดเนี่ย ช่วงนี้ถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะเข้าสู่ถนนใหญ่หรือเป็นกิจกรรมที่จำเป็นจริงๆให้หลีกเลี่ยงทำในช่วงเวลาที่มันไม่ หนาแน่นจนเกินไปรถมันจะเยอะนะฮะตอนนี้ ถ้าอะไรที่ไม่พออาหารการกินนะฮะจะไป
ค่ะ
ตลาดจะไปซื้อของเพิ่ม ก็
ก็เอาไว้ก่อนหรือไม่ก็วางแผนเตรียมไว้เลย
วางแผนให้ดีนะฮะ
กักตุนไว้เลยแล้วก็เตรียมให้พร้อมจะได้ไม่ต้องออกไป
ใช่
ช่วงที่เราเหมือนกับว่าเราเฉลิมฉลองจนได้ที่แล้วอย่าไปดีกว่าเสี่ยงสุดเลยนะคะ
ใช่ นอกจากจะเตรียมให้พร้อมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็อย่าไปใช้เด็กล่ะนะ
โอ้
ไอ้หนูเอามอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของให้หน่อยนี่อย่าทำนะฮะ
ค่ะ
คือการทำเช่นนี้เนี่ยอาจจะเป็น โอกาสสุดท้ายของลูกหลานเราก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้บนถนนมันมีรถเยอะ นะยิ่งรถเยอะที่ว่าเนี่ยมีทั้งรถ ที่มาจากต่างถิ่น แล้วก็รถที่มาก็วิ่งกันหลายระดับรถใหญ่รถเล็กนะ รถขนของรถบรรทุกนะรถคนไปเที่ยวนะ แล้วก็ ประกอบกับการที่เขาเป็นคนต่างถิ่นเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขา ดื่มมาหรือเปล่า หรือเขามีความชำนาญเส้นทางหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าให้ลูกหลานเราขึ้นมาเสี่ยง นะฮะถ้าจะซื้ออะไรก็ขอเป็นผู้ใหญ่ได้ไหม
ค่ะ
นะคนที่มีทักษะดีๆหรือคนที่
เป็นคนแบบ
สามารถที่จะ
คนในพื้นที่ดีกว่านะคะ
ดูแลชีวิตตัวเองได้ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
อีกทั้งตอนนี้งานในพื้นที่อย่างคุณมาอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยมีการจัดเวทีเฉลิมฉลองกันไหมครับ
ก็ ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะ
นะคะไม่มีค่ะเพราะว่าทางที่พื้นที่นี้เขาเหมือนกับว่ามานี่เป็นเมืองที่ดูเงียบสงบเลยค่ะปกติแล้วจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ
ครับ
พอสถานการณ์แบบนี้พวกเขาก็ประกาศคุมเข้มแล้วก็เหมือนกับว่าการเฉลิมฉลองหรือว่างานเทศกาลต่างๆที่จะอะไรว่าชุมนุมคนเยอะๆกันรวมตัวกันคนเยอะๆนี่เขาก็หยุดเลยค่ะ
ครับก็มีความห่วงใยจากทาง
เขาก็หยุดเลย เฉลิมฉลองตามหมู่บ้านกันตามครอบครัวมีอยู่ค่ะ
ครับก็คือปรากฏการณ์นี้มันจะคืนนี้มันจะมีการดื่มกินค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
และที่เราคาดหวังก็คือว่าเราต้องการให้เขาฉลองกันในบ้าน แล้วฉลองแต่พองาม เราก็เชื่อว่าฉลองในบ้านเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนแต่คำว่าพองามเนี่ยมันจะเอาได้แค่ไหนนะ
บางคนเนี่ยแบบเหมือนกับดื่มกินได้ที่อย่างที่ผอบอกอะไม่ได้ละฉันต้องต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี้ยอันตรายเลยนะคะ
ใช่ครับ คือพอเมาได้ที่เนี่ยห้ามอะไรก็ไม่ฟังนะ แล้วก็จะพยายามบอกว่าตัวเองเอาอยู่แล้วก็
ค่ะ ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อนะยังไหวยังไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถไปได้ยังไหวอยู่นะฮะ แล้วตอนนั้นเราพูดถึงโควิดก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนั้นนะฮะ พอเมาได้ที่แล้วห้ามไม่ฟังแล้วซึ่งตอนนี้ ก็เกรงว่านะครับ ดึกวันนี้เย็นวันนี้จะเกิดอุบัติเหตุเยอะในกลุ่มคนที่
ค่ะ
ดื่มในบ้านแต่ละคาเรือนออกมาเที่ยวออกมาหาซื้อของเพิ่มซึ่ง
ค่ะ
ทางคุณหมอธนพงษ์จินวงศ์ที่ท่านเป็นผู้จัดการศูนย์วิชาการ ความปลอดทางความปลอดภัยถนนเนี่ยท่านก็ส่งความห่วงใยมาว่า ถ้าเป็นไปได้วันนี้นะครับตอนเย็นถ้าฉลองเสร็จนะก็อยากให้อยู่กับบ้านแล้วก็อย่าฉลองเยอะ เพราะยิ่งฉลองนานฉลองเยอะเนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่จะออกมาแล้วก็มาตายอยู่ข้างทาง มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ข้ามปีกับเขาหรอกนะฮะ
ค่ะเพราะว่านี่เป็นคืนเรียกว่าเป็นคืนเขาดาวด้วยนับถอยหลังสู่ปีใหม่ด้วยนะคะหลายที่ก็เฉลิมฉลองกันหนักแล้วก็เหมือนกับทุกครัวเรือนนะคะผอ.นะคะ
ใช่ครับ ใช่ แล้วที่น่ากังวลนะครับ2 วันที่ผ่านมาเนี่ย ขนาดที่เรารณรงค์กันทั้งโควิดทั้งรณรงค์ปีใหม่เนี่ย ดื่มแล้วขับยังมาถึง33%ใช่ไหม
โหสูงนะคะ
เทียบเท่ากับปีที่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วในวันที่2การรณรงค์เนี่ย35%ปีนี้33นะครับ
ค่ะ
แล้วที่ตามมาติดๆคือการขับรถเร็วนะฮะถึง33%เช่นกันซึ่งตรงเนี้ย มันตีความมาง่ายๆเลย นะถ้าดื่มขับเร็ว โอกาสรอดยาก ซึ่งตรงกับ ที่เราเคยรณรงค์ไว้ว่า
ใช่ค่ะเรารณรงค์
ถ้าเกิน 80อ่ะเสี่ยงสูง
ค่ะ
นะ เมื่อวานเนี่ยดร.กาลวีที่อยู่ที่สถาบัน AIT ท่านก็มาท่านก็บอกว่า ถ้าขับเร็วนะ อย่าว่าแต่80เลยแค่60เนี่ยก็ตายได้ ก็ผู้คนก็มองว่าเอ๊ะตายได้ยังไงนะฮะปรากฏว่าวัน
แต่ทำไมขับ60ไม่น่าเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็วันนี้ชัดเจนเลยที่ สิงห์บุรี
ค่ะ
ที่รับรายงานจากอุบัติเหตุเมื่อวาน รถบรรทุก10ล้อเนี่ยขับมา แค่68กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ แล้วเสียหลักพุ่งชนท้ายรถจักรยาน
โอ้
แล้วรถจักรยานก็ไปเสยท้าย รถกระบะอีก
ค่ะ
สรุปก็คือคล้ายก๊อปปี้นะฮะ ก็ปรากฏว่าเพียงแค่ความเร็ว68กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย งานนี้ตายไป 2 บาดเจ็บ 1 ใช่ครับ
ก็เสียชีวิตได้ใช่เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นยิ่งเป็นรถใหญ่ด้วยใช่ไหมคะพอยิ่งเป็นรถใหญ่ด้วยการควบคุมน้ำหนักด้วยนี่ก็จะทำให้ทำได้ยากแล้วก็มีความเสี่ยงชีวิตสูงค่ะ
ใช่ครับ ครับ นั่นแปลว่าเรื่องการขับรถเร็วนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับปีนี้ต้องขอเรียนท่านผู้ฟังนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
ลูกหลานๆที่เย็นนี้จะฉลองกันอยู่เนี่ยก็ให้เตรียมความพร้อมให้ดีนะ การก้าวข้ามสู่ปีใหม่เนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็อยากจะสนุกอยากสนุกสนานนะฮะ แต่ที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ภาวะปกติเป็นภาวะที่ฉุกเฉินประเทศ กำลังก้าวเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลง นะเราต้องเผชิญกับปัญหาโรคระบาดกันทั้งโลกนะฮะ ทีนี้ ถ้าเราจะเบาลงบ้างจะเป็นการดีเรื่องการเฉลิมฉลอง แล้ว ตอนนี้นะครับคนทั้งประเทศกำลังตื่นตัวมากกับการระมัดระวังไม่ให้ติดเชื้อ นะคุณอนุมานี่ไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผูกแมสใส่หน้ากากอะไรไหมครับ
ตลอดเลยค่ะนะคะจะมีหน้ากากพกติดตัวไว้ตลอดเลยค่ะ
แล้วคนในพื้นที่ล่ะครับเขาผูกแมสอะไร
นะคะ คนในพื้นที่มีบ้างค่ะไม่
มีบ้าง
ได้ทั้งหมดใช่มีบ้างที่
ไม่ได้ทั้งหมดนะ
มีบ้างที่ยังละเลยในการใส่ ด้วยความที่ว่าจังหวัดตัวเองยังไม่ติดมั้งคะนะคะอันนี้นี่คือความเข้าใจของตัวเองนะคะคือจังหวัดตัวเองยังไม่ได้ติดยังไม่มาใกล้เคียงอะไรเงี้ยยังไม่มีโอกาสที่จะติดเขาก็เลยละเลยในการใส่หน้ากากก็จะมีบ้างให้เห็นแต่เผอิญแล้วถ้าสมมติว่าคนคนนั้นเดินไปในที่ชุมชนอะไรต่างๆเขาถึงจะหยิบมาใส่ก็มีค่ะ
ครับ ก็อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ายิ่งเป็นต้องติดตามข่าวดูกันแล้วกันนะพื้นที่ใดที่ทางผู้ว่าการจังหวัดเขาประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่เฝ้าระวังเป็นกรณีพิเศษอะไรพวกนี้ ก็จะต้องดูว่าจะต้องมีหน้ากากอนามัยต้องมีการเตรียมความพร้อมมีเจลล้างมือให้ตลอดนะฮะ ก็ที่ประชุมที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนที่ส่วนกลางเนี่ย ก็เขาจัดการประชุมโค้ดเว้นระยะห่างเลยนะฮะแล้วก็ทุกคนก็มาร่วมประชุมใส่ แมสมาทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะต้องปรับตัวเองนะฮะ
อืม
ก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันเมื่อคืนนี้มีสื่อถามผมว่าเอ๊ะเราจะใช้ชีวิตในการขับขี่ที่เรียกว่า
ค่ะ
New Normal อย่างไรนะในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย ผมก็บอกว่าแต่ก่อนน่ะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีหมวกกันน็อกใบเดียวก็พอนะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องมีแมสเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ต้องเขาเรียกว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยก็คือเดี๋ยวนี้ต้องรณรงค์อย่างที่มีหลายหน่วยงานรณรงค์คือถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์นะคะใส่หมวกกันน็อกแล้วอย่าลืมแมสหรือว่าผ้าปิดปากนะคะต้องติดคู่กายไปตลอดเลย
ใช่ ใช่ ก็ที่จริงแล้ว ผมก็ถือโอกาส
ค่ะ
เนี่ยได้ศึกษาเพิ่มเติมว่าเอ๊ะ การผูกแมสเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะอันนี้ก็สำหรับท่านผู้ฟังบางท่านที่ยังไม่มีหรือไม่พร้อมนะลองหาดูนะครับ อย่างน้อยเวลาเราไอหรือจามเนี่ยมันก็จะช่วยปิดไม่ให้ น้ำลายหรือ ของเหลวในร่างกายของเรามันฟุ้งกระจายนะฮะ ทั้งตัวเราเนี่ยมันจะไม่ฟุ้งกระจายไปให้คนอื่นเดือดร้อนขณะเดียวกันเวลาเราปิดไว้เนี่ย มันก็จะป้องกันไม่ให้ของเหลวคนอื่นที่เป็นเสมหะหรือน้ำลายที่เกิดจากการไอหรือจามเนี่ย มาเข้าสู่ตัวเรานะ ทั้งตาหูคอจมูกเนี่ยก็เป็นส่วนที่จะต้องพึงระวังเพราะว่าการติดเชื้อเท่าที่เรา ติดตามข้อมูลจากทางสบคเนี่ยเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ส่วนที่มันอันตรายที่สุดคือเรื่องของตาปากแล้วก็จมูก
ใช่ค่ะเพราะเป็นสิ่งที่เราไปสัมผัสเชื้อโรคมาแล้วเราจะหยิ
โดยเฉพาะจมูก ใช่ครับ
บทานหยิบอะไรต่างๆมันจะสามารถที่จะเข้าไปโดยตรงได้ไม่เป็นอันตรายเขาจึงรณรงค์แล้วก็
ครับ ครับ
เน้นให้เหมือนกับว่าไปสัมผัสอะไรมาให้ล้างมือบ่อยๆนะคะให้ล้างมือบ่อยๆเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าปลอดภัย
ครับ ครับ
นะคะผอ.ค่ะ
ก็หยิบจับอะไรก็อย่าลืมนะ
ค่ะ
ล้างมือนะฮะ หรือถ้ามีเจลแอลกอฮอล์ก็สามารถใช้ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ไม่ไปจับต้องอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงผมก็ว่าจะเป็นการดีนะ ยิ่งเราอยู่กันในหมู่บ้านในชุมชนผมคิดว่ามันไม่ได้มีความแออัดอะไรมากมาย ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยได้ไม่ยากนะ เมื่อเทียบกับคนเมืองเนี่ยต้องเข้าไปซื้อของตลาดต้องไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย คนเมืองเนี่ยยากที่จะควบคุมว่าต้องไปเจออะไรกับใครที่ไหนเพราะว่าคนมันหนาแน่น แต่ในต่างจังหวัดเนี่ยอยู่กันอย่างสบายๆ นะไม่มีความแออัดมากมายนะซึ่งตรงนี้ถ้าเราแค่ ผูกแมสปิดจมูกนะ หรือก็หาผ้ามาปิดปากปิดจมูกเวลาไอหรือจามนะรวมทั้ง เวลา เราหยิบจับสิ่งของใดที่มันสุ่มเสี่ยงก็มาล้างมือซะนะโดยใช้น้ำสบู่ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ก็สามารถที่จะป้องกันโรคได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆที่เราสามารถฝึกและทำให้เป็นกิจวัตรอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการใช้วิถีชีวิตแบบ
ค่ะ
new normal หรือวิถีชีวิตใหม่นะ ถ้า เพิ่มไปอีกนิดคือเรื่องการขับขี่ก็คือถ้าเกิดการขับขี่เราก็ต้อง ทำให้มันครบ มีความสมบูรณ์ด้วย และอย่าลืมนะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์อยู่ก็อย่าลืมใช้ไทยชนะนะ ในการลงทะเบียนในการเดินทางไปแต่ละจุดด้วยนะฮะ จะทำให้เราใช้แอปไทยชนะ เวลาเกิดการระบาดโรคติดตามได้ง่ายครับเวลาท้ายรายการก็จะหมดแล้วครับ
ค่ะ อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นช่วงสุดท้ายของรายการอยากให้ผอ.ค่ะเรียกว่าฝากสวัสดีปีใหม่กับประชาชน ทั่วประเทศรวมถึงฝากการเฉลิมฉลองเทศกาลจะก้าวสู่ปีใหม่ปีนี้ให้มีความปลอดภัยแล้วก็มีความสนุกสนานก็คือชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยได้อย่างไรค่ะ
ครับก็ ท้ายนี้นะครับ สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุภายใต้การสนับสนุนของสสส ก็ ขอ อำนวยพรให้พี่น้องคนไทยตลอดจน เจ้าของผู้ประกอบการสถานีวิทยุในเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดทุกท่าน รวมทั้งผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกัน ได้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิตนะฮะเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่นะฮะที่จะมาถึงใกล้ๆนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านผอ.นะคะสพภูมินทร์กันทยาที่เรียกว่าสวัสดีมาอวยพรปีใหม่รวมถึงฝากความห่วงใยให้กับท่านผู้ฟังนะคะทุกท่านในการเฉลิมฉลองปีใหม่เนี่ยฝากไว้ค่ะนะคะเรียกว่าดื่มฉลองอย่างมีสติขับขี่อย่างปลอดภัยเพื่อให้ทุกท่านก้าวสู่ทศวรรษใหม่หรือว่าปีใหม่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้อย่างปลอดภัยและสนุกสนานไปร่วมกันค่ะนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในเรียกว่าปีพุทธศักราช 2564 เราจะมีเรื่องราวดีๆอย่างไรมานำเสนอรวมถึงความห่วงใยอะไรบ้างในการขับขี่ให้ปลอดภัยอย่างไรติดตามในปีหน้าพบกันใหม่ในปีหน้าวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ